ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ พบกับ LGR นะคะ วันนี้เราอยู่กับเกม The Land ELF Crossing นะคะ จะเป็นเกมแนวทำฟาร์มนะคะ ที่เป็นเกม NFT สามารถ earn ได้นะคะ สำหรับตัวเกมนี้นะ สามารถเล่นได้ทั้งใน iOS แล้วก็ Android เลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เกมนี้เล่นง่ายมากๆนะ ภาพสวยน่ารักมาก สำหรับเกมนี้เล่นยังไงอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยค่ะวันนี้เราอยู่กับเกม The Land ELF Crossing นั่นเองนะคะ จะเป็นเกมแนวปลูกผักทำฟาร์มนะคะ ซึ่งเกมนี้แน่นอนว่าเป็น NFT อยู่แล้วนะคะ ส่วนเรื่องของรายได้เนี่ยบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยละกันนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเหรียญของเขานะคะ ถอนได้ก็จริงนะ แต่ว่าเรายังไม่สามารถซื้อขายได้นั่นเองนะคะ ก็ระหว่างนี้ให้เพื่อนเล่นเกมนี้เพื่อที่จะสะสมเหรียญไปก่อน แล้วพอเหรียญเขา list หรือว่าขายแล้วเนี่ย ซื้อขายได้แล้วเราก็จะได้เอาไปซื้อขายได้ทันทีเนาะ ระหว่างนี้ก็ถือว่าสะสมรอไว้ก่อนนะคะ สำหรับเกมนี้นะคะ เป็นเกมแนวปลูกผัก เอ่อ คล้ายๆกับ Hay Day นะคะ ง่ายๆเลยประมาณนั้น ก็คือปลูกผัก อ่า เลี้ยงไก่ เลี้ยงวัวทำฟาร์ม ส่ง quest นะคะ ให้กับ เอ็น พี ซี ส่ง quest board อ่า แล้วก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของ NFT นะคะ ที่เพิ่มเข้ามาเนาะ สำหรับ NFT นะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยมีตัว NFT นะคะ มันจะสามารถช่วยเราทำฟาร์มได้ แล้วก็จะมี stat แตกต่างกันออกไปนะคะ สำหรับ NFT เดี๋ยวเราจะพาไปดูหน้าเว็บนะคะ ว่าราคาเป็นยังไงเท่าไหร่ มีอะไรบ้างเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูระบบเกมกันนิดนึงละกันนะคะ สำหรับการเล่นเกมนี้เนี่ย ก็อย่างที่เราบอกว่าจะเป็นการทำ quest นะ อ่า ส่ง quest อย่างเงี้ย มันจะเป็นเหมือน story เบาๆนะ แล้วก็เราเนี่ยต้องหาของมาส่งให้ เอ็น พี ซี พวกนี้นะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เงินแล้วก็แต้ม อี เอ็กซ์ พี ในการอัพฟาร์มนั่นเอง อ่ะ ซึ่งสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยฟาร์มเราอยู่เลเวลสิบห้านะคะ แล้วก็แต้มตรงมงกุฎเนี่ยอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะ ก็ถ้าเรายิ่งแต้มสูง เราก็จะมีโอกาสได้รับ AirDrop เพิ่มด้วยนะคะ สำหรับเหรียญ เอล นะ ซึ่งโทเค็นในเกมของเกมนี้มีอยู่สองเหรียญนะคะ จะเป็นเหรียญ เอล แล้วก็เหรียญ พี แอล ที นั่นเองนะคะ ซึ่งสองเหรียญนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปบอกเพื่อนอีกทีนะคะว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะ ง่ายๆเลยก็คือเอาไว้ซื้อขายนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นของในเกมหรือว่าเป็น NFT นะคะ ก็สามารถใช้สองเหรียญนี้ได้เลยนะ ซึ่งสองเหรียญนี้เนี่ย เหรียญ เอล จะเป็นเหรียญหลักนะคะ เหรียญ เอล เนี่ยจะเป็นเหรียญที่เราสามารถเอาไปแลกเปลี่ยนบนเชนต่างๆได้นะ ส่วนเหรียญ พี แอล ที เนี่ยจะเป็นเหรียญรองนะคะ ที่เราเอาไว้ซื้อของภายในเกมแล้วก็ NFT ต่างๆนะ อ่ะ โอเคนะคะ นอกจากที่เราจะส่ง quest board นะ แล้วก็ เอ็น พี ซี เมื่อกี้นะที่เราไปส่ง แล้วก็ quest board ตรงนี้ มันจะมีอีก quest หนึ่งก็คือ quest นกฮูกนะคะ quest นกฮูกเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวขอไปส่ง quest board ให้เพื่อนดูก่อนนะ อ่ะ อันเนี้ยหน้าตา quest board ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เราก็กด อ่า delivery ไปได้เลยเนาะ อ่า เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี นะคะ แล้วก็จะได้เงินมา ซึ่งเงินตรงนี้เอาไว้ไปซื้อของในเกมนะคะเนี่ย อันเนี้ยไอ้พวกต้นไม้ฟาร์มต่างๆ แปลงผักหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะใช้เงินสองแบบนะคะ จะเป็นเงินสี silver นะคะ แล้วก็เงิน gold เนาะ ก็นอกจากที่เราจะสร้างเฉยๆได้แล้วนะคะ เพื่อนจะสังเกตเห็นว่ามันต้องใช้แต้มมงกุฎด้วยนะ ถึงจะสามารถซื้อได้ อย่าง อ่า feed feed ตรงเนี้ย ที่เอาไว้เก็บอาหารสัตว์เนี่ย คือเราจะต้องมีแต้มอยู่ที่ แปดพันสองร้อย นะ ถึงจะซื้อได้ ตอนนี้มีแค่ ห้าพันสองร้อย ก็ยังซื้อไม่ได้นะคะ ก็เพื่อนๆสามารถอัพคลังที่เราเก็บของได้นะคะ เพราะว่าคลังเนี่ยมันเต็มค่อนข้างง่ายอยู่เหมือนกันนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะกดให้มันดู ปึ๊บ อ่ะ ตรง warehouse ของเราเนี่ย เห็นไหมว่ามันจะเก็บได้แค่ สองร้อย เนาะ มันค่อนข้างน้อยนะ เราสามารถขยายคลังของเราได้นะคะ กดไปเลย มันจะใช้ของพวกนี้ในการขยายนะคะ ซึ่งของพวกนี้เนี่ยหาได้จากไหนนะคะ หาได้จาก อ่า นกฮูกนะคะ ลุงนกฮูก นกฮูกจะอยู่ทางซ้ายล่างตรงนี้นะคะ เลื่อนลงมา นกฮูกตัวนี้นะคะ จะเป็น quest มาให้เราส่งเหมือนกัน แล้วก็จะได้ของพวกนี้เอามาไว้อัปเกรด แล้วก็เอาไว้ไปทำกล่อง NFT นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าสำคัญมากๆนะ เพื่อนๆต้องมาส่งเนาะ อ่ะ แล้วก็อย่าลืมปลดล็อกซื้อเพิ่มนะ เพราะว่าตอนแรกมันจะมีแค่สล็อตเดียวนะ แล้วก็สล็อตที่สามเนี่ยจะปลดล็อกตอนเราเลเวล ยี่สิบสาม นั่นเองนะ พอเราส่ง quest ให้น้องฮูกเสร็จเนี่ย เขาก็จะมี cooldown อยู่ประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาจะเอาของมาส่งให้เรานะ เหมือนเมื่อกี้ที่เรากดรับนะ ก็ประมาณนี้นะคะ อ่ะ โอเค แล้วก็กลับมาเรื่องของฟาร์มนิดนึงนะคะ สำหรับฟาร์มเนี่ยวิธีการเล่นเกมนี้ง่ายมาก ก็คือเราสามารถลากอย่างนี้ได้เลยนะ ปกติเราจะต้องจิ้มทีละอันทีละอันใช่ปะ เออ แต่อันนี้ก็คือลากได้เลย ไม่ว่าจะเก็บเกี่ยวหรือปลูกนะคะ เราก็แค่ลากชิวๆแบบนี้เลย ปลูกง่ายมาก เล่นง่ายมาก อ่า แบบนี้ ชึบชึบชึบ แค่นี้ก็เป็นการปลูกผักเสร็จแล้วนะ คือง่ายเวอร์ แล้วก็สำหรับเรื่องของ NFT ที่จะเอามาช่วยเราทำงานใช่ไหม ก็ให้เรานะคะ กดเลือกสิ่งที่เราต้องการให้น้องมาช่วยงานนะคะ อย่างเช่นเราอยากให้เขาช่วยปลูก เอ่อ ปลูกผักนะคะ เราก็กดคลิกเข้าไป แล้วก็เลือกตัวน้องมาได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็เลือกค่ะว่าเราจะให้เขาช่วยทำอะไรนะ เอาเป็นปลูกข้าวละกันนะคะ ข้าวมีน้อยเนาะ อ่ะ แค่นี้แล้วเราก็กด start work ปึ๊บ อ่า น้องก็จะมาแล้วเห็นไหม นี่ ชึบชึบชึบ น้องก็จะมาช่วยเราทำงานนะ แล้วทีนี้เวลาเราให้น้องทำงานเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะมีของอยู่ในตัวนะคะ ให้เรารอสักพักหนึ่งนะ แล้วให้เรามากดที่น้องนะ อืม เขาจะมีของให้เรานะคะ ให้มากดรับด้วยนะ มันจะมีของอยู่ในตัว NFT ของเรานะ หรือว่าตัวที่เราได้ฟรีมานั่นเองนะคะ ตอนนี้เราเพิ่งใช้น้องไปนะ มันก็ยังไม่มีของ โอเค สำหรับตัวเอลอันนี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของ NFT ที่เสียตังค์นั่นเองนะคะ ไม่ใช่ฟรีเนาะ ตัวเสียตังค์เนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน พี แอล ที นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันในเว็บนิดนึงละกันนะคะว่า อ่า ซื้อยังไงเนาะ ก็สำหรับเว็บไซต์ทุกๆเว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้เพื่อนใต้คลิปนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Marketplace กันนิดนึงนะคะ สำหรับใครที่อยากจะซื้อ NFT นะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำในการลงทุนนะคะ เพื่อนๆศึกษาให้ดีนะคะ เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะ โอเค สำหรับ Elf Master นะคะ เขา X กับ NFT อ่า หลาย เขาเรียกว่าอะไรอะ หลายคนอยู่นะคะ อย่างคริปโตนินจาอย่างเงี้ย ก็มี NFT เหมือนกันเห็นไหมแหมคือมี มีหลายเจ้าเลยที่เขามา collab กันนะ ก็ลองเลือกดูใครไหวงบเท่าไหร่อะไรยังไง stat แบบไหนก็สามารถจัดได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเอาของตัวเกมนะคะ จะเป็น Elf Master ตัวนี้นะ คือเริ่มต้นเนี่ย ตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน นะคะ สำหรับตัว สี่พัน เนี่ย ไม่แน่ใจว่าช่วยอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดู stat อ๋อ อันนี้น่าจะไม่ช่วยทำงานไม่ได้นะทุกคน โอเค ก็จะเป็นในส่วนของ character หน้าตาที่มันเป็นคนเป็นการ์ตูนแบบนี้เนี่ย จะสามารถช่วยเราทำงานได้นะคะ อย่าง เดี๋ยวเราลองตัว เจ็ดพัน ตัวนี้นะคะ เห็นไหม เขาก็จะมีความ rare บอกนะว่าเป็น เอส อาร์ แล้วก็จะมี อ่า ability ต่างๆบอกนะว่า job เป็นอะไรอย่างนี้นะ อ่ะ ก็ เจ็ดพัน เจ พี วาย นะคะ หรือว่าเงินญี่ปุ่นนะ ก็จะตกอยู่ที่ตัวละประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะ ก็รวมๆค่าแก๊สไปก็น่าจะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ประมาณนี้นะ ก็ถ้าใครอยากจะได้ NFT นะคะ ก็มาซื้อหน้า Marketplace ได้นะคะ โอเคนะคะ สำหรับใครที่ อยากจะรู้ว่า แล้วเราเล่นไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เราได้จากเกมนี้เนี่ยคืออะไรเนาะ คือเราจะต้องเอาพวกวัตถุดิบต่างๆที่เราทำฟาร์มเนี่ยมาทำเป็นกล่องนะคะ แล้วก็เอามาขายในเว็บไซต์นั่นเอง เราถึงจะสามารถ earn เหรียญ เอล หรือว่าเหรียญ พี วาย ที ได้นั่นเองนะคะ สองอันนี้เนาะ อ่ะ อย่างเช่น เดี๋ยวเราเอาอันง่ายๆแล้วกันที่เราสามารถทำได้ตอนนี้เนาะ ก็จะเป็นตัว บีทรูทตัวนี้แล้วกันนะคะ บีทรูทตัวนี้เนี่ยเขาขาย ห้าสิบ ชิ้นนะคะ อยู่ที่ สองร้อย เจ พี วาย นะคะ ซึ่งราคาเงินบาทเนี่ยก็จะตกประมาณ ห้าสิบ บาทนะ อ่ะ ตกอันละบาทได้เลย เวลาเราอยากจะเอามาขายในนี้ทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปดูในเกม วิธีที่เพื่อนๆจะขายนะคะ ต้องเข้า Boxing Factory นะคะ ก็สามารถเข้ามุมล่างขวาตรงนี้นะคะ นี่กดตรงรูปกล่องตรงนี้นะ อ่ะ หรือจะกดตรงนี้ก็ได้นะคะ กดตรงกล่อง NFT มันจะอยู่ตรงหน้าบ้านเราตรงสะพานนะ อ่ะ เดินไปเดินไป ชึบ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  อ่ะ ตรงนี้นะ อ่ะ ไม่ใช่อันนี้ อันนี้นะคะ ที่เป็นกล่องสีรุ้งเรนโบว์ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถกดได้ มันก็จะมาหน้าเดียวกันเนาะ แล้วแต่สะดวกแล้วแต่ชอบนะคะ ก็วิธีที่เราจะทำก็คือให้เรานะคะ เลือก crop storage นะคะ แล้วก็หรือว่าอะไรก็ได้นะที่เพื่อนอยากจะทำ อย่างเช่นแบบเอออยากทำพวกนมหรือไข่อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเลือกได้เหมือนกัน กด boxing นะคะ แล้วก็มันจะเด้งขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ว่าเราสามารถเอาอะไรไปใส่ในกล่องได้บ้างนะคะ อย่างเมื่อกี้ที่เราสาธิตก็คือจะเป็นบีทรูทอันนี้ใช่ไหมอืม ห้าสิบชิ้นนะคะ ซึ่งเวลาเราจะทำกล่องเราจะต้องมีไม้ตรงนี้นะคะ ไม้ตรงนี้บอกก่อนนะว่าต้องมี เดี๋ยวบางคนบอกอุ้ยทำไมกดทำกล่องไม่ได้นะ คือจะต้องมีไม้ตัวนี้ ซึ่งไม้ตัวนี้หาได้จากลุงนกฮูกนะคะ อย่างที่เราบอกเมื่อกี้เนาะว่าสำคัญมากๆก็คือเราต้องส่ง quest ลุงนกฮูกเยอะๆนะคะ จะได้มีไม้สต็อกทิ้งไว้เนาะ อ่ะ แล้วก็ไม้ตัวนี้เนี่ยเอาไปอัพพวก warehouse อะไรต่างๆ คือใช้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองกดทำกล่องให้เพื่อนๆดูนะ โอเค เขาก็จะถามเนาะว่า เราเนี่ยจะได้หนึ่งกล่องอ่ะ process ประมาณ ห้า นาทีจะเป็น NFT อะไรอย่างนี้เนาะ เราก็กดบอกไปเลยปึ๊บ เราก็รอนะคะ รอเนาะ อ่ะ รอ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะ หน้าแรกนะ Crop Storage ปึ๊บปึ๊บ เขาก็จะทำให้เราประมาณ ห้า นาทีนะ อย่างที่เขาบอกเมื่อกี้ โอเค พอเรา craft เสร็จเรียบร้อยนะ ก็มันจะยังไม่เข้ากระเป๋าทันทีนะคะ เพื่อนต้องรอสักพักหนึ่งนะ แล้วก็ค่อยไปเช็คในเว็บไซต์ wallet ของเรานะคะ ว่าเจ้าตัวกล่องนี้เข้ากระเป๋าหรือยัง แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปดูเช็คความเรียบร้อยนะว่ามีคนซื้อกล่องของเราหรือเปล่าเนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะคะ ในส่วนของนั้น ในส่วนของตรงนั้นนะ เดี๋ยวเราไปปิดท้ายแล้วกัน อ่า สำหรับส่วนต่อไปนะคะ สำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเรื่องของ land นะคะ ซึ่ง land เนี่ยเราสามารถซื้อได้เหมือนกันนะคะ land เนี่ยจะเป็นอีก land หนึ่ง คือเราก็สามารถเพิ่มรายได้ของเราเพิ่มขึ้นมานะ นอกจากที่จะมี land นี้ land เดียวเนี่ย ก็สามารถซื้อ land NFT ได้นะคะ อ่ะ กดตรงนี้นะ นี่ก็จะมีหน้าตา land NFT ขึ้นมา ซึ่งเราสามารถซื้อได้ในเว็บไซต์เหมือนกับตัว NFT เลยนะคะ ก็จะอยู่ล่างซ้ายนะ เพื่อนลองเลื่อนๆดูนะคะ ราคา land ก็ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะคะ ยังไงก็ลองเลื่อนหาดูนะ ส่วนต่อไปจะเป็นเรื่องของกาชานะคะ กาชาเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะ ก็กดเข้าไปเขาจะให้เราโลฟรีเนี่ยวันละรอบนะคะสำหรับกาชานะ แล้วก็ อืม จะมีตั๋วกาชาตรงนี้ด้วยนะ ได้รับจาก quest ประจำวันแล้วก็เช็คอิน รวมไปถึงโค้ดเชิญเพื่อนด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนยังไม่มีโค้ดนะ ก็เดี๋ยวเราจะแปะโค้ดเราไว้ที่ description นะคะ เพื่อนก็สามารถไปใส่ได้เลยนะ มันจะได้ของมาเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าเราเนี่ยใส่ไม่ทันนะ เพราะว่าเขาให้ใส่ประมาณ เออ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ ถ้าเพื่อนไม่ใส่โค้ดเนี่ย มันก็จะหายไปนะ คือเราไม่รู้ว่าจะไปเอาโค้ดที่ไหนนะ ก็เลยไม่ได้ใส่โค้ดนะ ยังไงก็ฝากโค้ดไว้ข้างล่างนะคะ โอเค แล้วก็ตัวเฟอร์นิเจอร์เนาะ อ่า กดไป ได้อาหารมานะคะ ซึ่งอาหารเอาไว้ทำอะไรนะคะ เราจะสังเกตเห็นเกจตรงนี้เห็นไหม ตรงหน้าตรงรูปยิ้ม อ่ะ หน้ารูปยิ้มเนี่ยก็จะเป็นเหมือนพลังงานของเรานะคะ ที่ถ้ายิ่งพลังงานเราน้อย หรือว่าขีดมันเป็นสีส้มสีแดงเนี่ย อัตราการเจริญเติบโตของวัตถุดิบของเราเนี่ย มันก็จะช้าแล้วก็ได้ผลผลิตน้อยนะ ดังนั้นถ้าเพื่อนอยากจะได้ผลผลิตเยอะแล้วก็ได้ อ่า เขาเรียกว่าอะไร เพิ่มของที่เราปลูกเนี่ย ก็ให้กินอาหารไปด้วยนะคะ นี่ก็ได้จากรายวันอยู่แล้วนะ บวกไปอีก ห้าพัน เนาะ ซึ่งอันนี้เราขาดไป สองพัน นะ มีอะไรที่กินได้ไหม สองพัน เอาเป็น อ่า ขนมปังชิ้นนี้แล้วกัน ชิ้นหนึ่ง อ่ะ เนี่ยเห็นปะ มันก็จะมีเกรดเพิ่มขึ้นมาแล้ว อันนี้เราลองกินให้เพื่อนดูเฉยๆนะ แต่ว่า เออ เราพอแล้ว เอาแค่ประมาณนี้แหละ ให้มันเขียว ถือว่าโอเคที่สุดแล้วนะคะ อ่ะ แล้วก็เรื่องของการทำฟาร์มนี้ไม่ต้องแนะนำก็ได้เนาะ น่าจะเพื่อนๆน่าจะมีพื้นฐานเยอะอยู่แล้ว อย่างเช่นแบบทำอาหารให้สัตว์อย่างเงี้ย คือเราก็แค่ทำอาหารแล้วก็เอามาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแค่นี้นะคะ ไม่ได้ยากอะไรเลยสำหรับวิธีการ อ่า เล่นเกมฟาร์มเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเอาอาหารไปให้หมูกับไก่นิดนึง ก็หน้าตาเหมือนเฮเดนะคะ อย่างที่เราบอกเนาะ ก็เล่นแบบนี้ แล้วอาหารเนี่ยก็คือสามารถทำได้ตรงนี้นะ เพื่อนก็ทำเป็นพวกสเต็กหรือว่าเป็น อ่า เมนูต่างๆเนี่ย เพื่อที่จะเอาไว้ให้เรากินนะ แล้วก็เอาส่ง quest ได้ด้วยนะคะ สำหรับตรงนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวให้อาหารน้องวัว แล้วก็น้องไก่ น้องหมู โอเค แล้วก็เดี๋ยวทำขนมปังทิ้งไว้นิดนึง ส่วนผสมต่างๆเนี่ยก็สามารถดูได้นะคะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันต้องการใช้อะไรบ้างเนาะ ซึ่งมันก็เหมือนเกมฟาร์มปกติทั่วๆไปเลยทุกคน อ่ะ เดี๋ยวลองดู quest board มีอะไรส่งได้บ้าง โอเค ส่งแป้งไป ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการเล่นเกมเนาะคือไม่ได้ยากเลยอ่าไม่ได้ยากเลยเล่นได้ทุกคนแน่นอน สำหรับเรื่องที่สำคัญ เรื่องเดียวเลยก็คือการเอาใส่กล่องตรงนี้เนาะแล้วเราจะต้องมีไม้ด้วยนะคะซึ่งไม้เนี่ย ถ้าสมมติว่าเราไม่มีเราก็จะไม่สามารถสร้างกล่องได้นะคะอ่ะสำหรับใครที่ อยากจะรู้นะคะว่าเกมนี้มันถอนยังไงอะไรยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวจะทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปมาแนะนำวิธีการเล่นซะมากกว่านะคะเพราะว่าตอนนี้เหรียญมันก็ถอนได้จริงแต่ว่ายังไม่สามารถทำเป็นเงินจริงได้นะก็คือเขายังไม่ลิสต์ราคานะคะเอาล่ะก็สำหรับเกมนี้ไม่มีอะไรมากมายนะคะมีประมาณนี้เนาะยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยละกันนะคะเดี๋ยวเราจะแทรกวิธีการสมัครเกมนะคะไว้ให้นิดนึงละกันสำหรับมือใหม่อาจจะงงๆนะคะว่ามันต้องสมัครยังไงเล่นยังไงนะคะก็เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปได้เลยนะคะเอาละก็มาในส่วนของการสมัคร ไอ ดี นะคะสิ่งแรกเลยถ้าเพื่อนเข้ามาแล้วเนี่ยหน้าตาเกมมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะให้เราเปลี่ยนภาษาตรงนี้นะคะเป็น English นะคะเขาก็จะบอกเลยว่าเราสามารถสมัครเกมได้ในช่องทางไหนบ้างไม่ว่าจะเป็นอีเมลนะคะหรือว่าจะเป็นตัว Google นะคะตัว Twitter แล้วก็ ไลน์ นะคะซึ่งเราแนะนำให้ใส่เป็นอีเมลนะคะอ่ะกดเข้าไป อีเมลเราก็เอาอีเมลเรามาใส่เลยหลังจากนั้นเขาก็จะส่งโค้ดนะคะไปที่อีเมลเราให้เราเอาโค้ดมาใส่อ่ะพอมาใส่เสร็จเรียบร้อยนะคะเขาจะให้เราตั้งเหมือนเป็นรหัสในการใช้ถอนเงินนะคะหรือว่าการทำธุรกรรมต่างๆนะคะประมาณหกตัวนะคะให้เพื่อนจำไว้ให้ดีนะคะเพราะว่าถ้าเราทำ ทำหายหรือว่าเราลืมเนี่ยหรือว่าเราลบเกมเข้าใหม่เนี่ยจะต้องใช้ตัวนั้นนะรวมถึง ใช้ในการเข้าสู่เว็บไซต์ในหน้าของ พี แอล ที Market ด้วยที่เราให้ดูในคลิปนะคะก็ถือว่าจำเป็นมากๆที่เพื่อนๆจะต้องจำไว้นะคะห้ามลืมเด็ดขาดเนาะอ่ะวิธีการสมัครมันก็มีแค่นี้จริงๆนะคะแล้วก็สำหรับตัวกระเป๋านะคะตัวเกมใช้เป็นกระเป๋า พี แอล ที Wallet ตัวนี้นะคะซึ่งสามารถ search ได้ทั้งใน iOS แล้วก็ Android เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวเพื่อนๆลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะคะ พูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย